อิ่มก่อนยังไป
หนึ่งสองสาม
เปล่าย่างเรียนอยู่มือก็ได้
แม่
สวัสดีครับ กำลังปรุงครับกำลังปรุงครับ
เออ
ปรุงหยังอ่ะ
ข้าวคั่วครับปรุงลาบครับ ลาบนกเป็ดครับยิ่งได้อยู่หนองน้ำเหมือนกันนะ
ไม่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 ได้บ่แม่นนกเป็ดเด้อ
พี่น้องมาเลยพี่น้องเออสุดยอดเลยเป็ดตัวละสามโลครึ่งพี่น้องเอ้ย
เป็ดเป็ดกทมครับ
สุดยอดเลย
เจ้าอยากไปนอนสั่งเตบ่กินลาบเป็ดอ่ะ
ลาบเป็ดกทม
บ่าวยาวครับสูตรบ่าวยาว
ลาบเป็ดกทมครับข้าวคั่วครับข้าวคั่วใส่เลยครับ
ใส่เลยมันสิถึงหมอบ่เนาะใส่ในหมอ
เนาะครับ ข้าวคั่วใส่เลยครับข้าวคั่ว
เอาครับมามีแฟนคลับมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยียนเอาเอ็มมุกสวัสดีสวัสดีแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
นี่ แฟนคลับมาเยี่ยมครับแฟนคลับมาเยี่ยม
ข้าวคั่วใส่เลยครับ
มาเยี่ยมที่ทำการสบายสบายสไตล์ตอมแต้ม
เออ
ข้าวคั่วใส่เลยคนเลยครับบัดนี้คน
ข้าวคั่ว
โอ้ย
ข้าวคั่วซื้อมันบ่คือข้าวคั่ว
หลายบ่พริกอ่ะหลายบ่หลายเด้นั่นน่ะ
เออแม่นบ่หลาย
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าตาเป็นจะกินวะพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดแล้วครับพุ่นอ่ะ
โอ้ยมือกล้องน้ำลายไหล
โอ้ยน้ำลายไหลครับ
เออเบิ่งมันเฮ็ดต้องคืออยู่ดิ
โอ้ยคือบ่คือ
สั้นงอๆคือเลย
บักพริกเผ็ดบ่พี่น้อง
ชิมมังกรชิมมังกรให้
เผ็ดบ่
ให้แฟนคลับมาชิมเบิ้งหน่อย
ซิมแม่บึ้ม
เผ็ดก็ใส่อี
บึ้มมันซิม
ไอ้ต่อ แฟนคลับมาชิมเอาเองนะครับเด้อ
แฟนคลับ
แต่บ่แฟนคลับมาแล้ว
แฟนคลับมาจาก
สวัสดีแฟนคลับนะครับแฟนคลับมาจากหนองคายครับ
เอฟ ซี ต๋อมแตม
เออ
จางอีเข้มครับซิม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 มันจางอีเข้มครับ
เนี่ย
ขาดหยังครับขาดหยัง
เอ้า
พ่อบักหน้าเหรอวะ
ขาดแล้วแกะ
ขาดหยังครับ
อืม
เดี๋ยว
ไอ้ได้ได้มันขาดใส่ได้อยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตสดแน่ได้บ่ครับนี่
แต่อยู่
สดสด
เอาซ้อน
ซ้อนนั่นแหละ
เอาซ้อนแยกซ้อนแยก
เอาซ้อนกลาง
ซ่อนนี่เนาะซ่อนแยกเนาะ
ซ้อนซ้อนกลาง เออ
ซ่อนกับครัวนี่แหละครับเดี๋ยว
อืมหันหน้าใส่ก่อนนะแซ่บแซ่บ
ขาดหยังล่ะครับมัน
อืม
พอดีเลยล่ะ
ฮะ
มีนว่าพอดีว่าซั่น
ขาดถ้วยตัว
ขาดหยังฮะ
บ่ตักได้ถ้วยก็กินบ่ได้เด้อ
ซิมซิมซิมหาข้ามาขา
เอาป้าบุ้มหวัดดีแฟนคลับเนี่ยป้าบุ้ม
ขาดหยังครับ
เออ
ขาดหยังกับปรุงมาไหม
โอ้เป็นอ้วนๆคักเลยบ่เนี่ย
อืมเนาะ
เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องน้ำลายแตกบ่
เอาลาบอำใช่ไหมเป็นเรื่อง
บ่แซ่บกับ
ครับเสียบอยู่
บ่แซ่บก็ไปหาหมอบ่บ่เนาะ
น้ำปลาบ่
เนี่ย
ใส่อะไรกับเข้มเลยครับพี่น้อง
เออ
ใส่อะไรกับเข้มครับ
ง่าย
ใส่อะไรบ่ได้ครับ
น้
อ่า
อันนี้ก็ขาดนี่ครับนี่แป้งนวดนี่
พอก่อนพอก่อน
เออใส่โลดมันใส่เสีย
ข้านบีผมบอกคือใส่หลายเถอะ
แซ่บมาแซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาให้แฟนคลับซิมมึงอีกรอบนึงมื้อนี้
ครับแล้วครับตักไปกินเลยครับ
เอาเอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
สี่คันเลียดอ้ำครับ
กดไลค์ได้ไหมเนาะยิ้มได้ไหมกินได้ไหม กินได้ไหม
อำแยกมันเฮ็ดหมอเดียวเลยเฮ้ยอำแยกบ่
บ่บัว เดี๋ยวเสียได้เบิ่งหน่อยคือถาม
บ่เฮ็ดอันผู้บ่กินอำ
เฮ็ดหมดหมอผู้ใดกินน้ำได้กันมีเลียดผู้บ่กินเลียดกับบ่กินเลียด
แม่น
บ่พ่อบักนาวครับเดี๋ยวบักนาวใส่อีกครับ มะนาวครับ มะนาวมะนาว
เทศบาลกัน เทศบาล
โอ้แซ่บกับบ่เนาะ
ขันขันบ่พ่อเขาใส่อีกแรงเนาะบักนาวเนาะ
เออ
เป็ดมันมันครับลาม
ไปทางต้มทางต้มนะต้มคือสิมันเงินคือสิร้อยอังตองเนี่ยนะนะมึงนะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับซิมครับซิม อืมคือมันเนี่ยใส่ได้โอเค เอาไปตักเลยมัน ตักกินแบ่งกินเลยเดี๋ยวอ้ำเลียดจะเข้ากัน
คันมันผสมก็เอาบักไอ้ มดแดงหันใส่รถ
เนาะ
เดี๋ยวอ้ำจะเข้ากันอ้ำไม่เข้ากัน
เปิดฟ้าหม้อไปเสียต้มเนี่ย
เดี๋ยว เห็นวิธีการเฮ็ดเนาะเบ้าหนูไปเปิดได้เบ้าหนูเปิดฟ้าหมอมึงด้วย
มาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง ต้มสดน้ำด้วยพี่น้องเอ้ย ต้มสดน้ำต้มสดน้ำพุ่นน่ะแทนแทนแทนโอ้ใบ เอียงก่อนใบเข่งบ่
ต้มเป็ดใส่ใบยอดเชง
ใบ สรุปใส่ใบใส่ยอดมา
สมุนไพรได้พี่น้องมีแต่สมุนไพรเลยเนี่ย
เอา บ่บ่นางบ่ได้ไปต่อเดี๋ยวนี้เลย
แฟนคลับเฝ้าพี่น้องแฟนคลับเฝ้า ไปต้องเดินทางไปกินน้ำทางไปเรื่อย
เดินทางไปก่อนเนี่ยได้เด้เนี่ย
เอาอีกเอาอีกถ้าพี่นึง
หลายอยู่หลายอยู่
มีบ่มีจะมากินกับมั่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้มามาท่านอยู่ท่านอยู่
ไปแช่ตู้เย็นแล้วนุมันค่อยเย็นเนี่ย
ตู้เย็นใส่บ่มีเนาะตู้เย็น
ตู้ตู้น้ำ
มันใส่น้ำแข็งใส่น้ำแล้วใส่น้ำแข็ง
ก็ไปตากแดดก็ร้อนก็บ่แซ่บน้ำแข็งก็ไปตากแดดเย็นง่ายไหมพี่
มาครับมา
บึ้มก็บ่มีผลกระทบเนาะมันเนาะดีเนาะ
เรามีกระทบยังหรอก
อันบริษัทเขาบ่ว่างเลยสิบึ้ม ซุ่มออกก็ออกสินี่บ่
เอาต้มไว้ต่อ
เล็กน้อยด้วยต้ม
พี่
ผมก็เดือนสิงหามันบ่เหลือ
เพราะว่าเห็นเด็กน้อยอยู่อันแผนกอยู่โรงสามเขาก็ถืออัน
เอาปิดคลิปเลยนะแฟนครับ ต่อ
ครับเป็ด
ฮะ
ขันอ้ำครับขันเลียดอ้ำครับ
เดี๋ยวดิ
ก่อน
เพราะอะไรครับเนี่ย ครับขันเลียดครับเป็นบ่ขัน
ผีปอบมาลงมาเด้อผีปอบลงมาเด้อ
ปอบลงแล้วปะเนี่ย
อ้ำอ้ำครับอ้ำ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 เป็ดครับ
อ้ำยังไงเลือดต้นน่ะ
อ้ำเลียดครับขันใบตะไคร้ครับนี่ใบตะไคร้หอมๆนี่ครับ
โอ้เบาเงา
เฮาใส่แบบอันรสสีเรียบบ่หรือเฮาต้องเฮ็ดสุกก่อน
เอามันก็
อ้ำแล้วก็เอาสุกใส่เลียดยังสดกินได้เลยนั่นแหละซ้ำนี่ล่ะ
เห็นป่ะ
เอาเลียดใส่เนี่ยเอาเลียดข้นใส่กินได้เลย
ว่ามันเอาเลือดข้างน้ำร้อนจังหน่อย
ข้างน้ำร้อนจังไหนมันสิเป็นอ้ำเสียวแต่ว่าเลียดกินเลียดดิบ
กระซ้ำใส่เลือดหรือ
นั่นล่ะกินเลียดดิบ
สยาม
ไปอ้ำมันสุกให้หยังแต่ว่ากินเลียดดิบ
เนี่ยมันยังเสียบเนี่ยมันยังเสียบ
อันนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดสุกแล้วนี่แต่เลือด
มันสุกแล้วเพราะว่าเลียดเลียดแล้วเขาดิบ
บ่าวหนูบ่เคยเห็นอ้ำเป็ดเกิดซาโพด
บ่เคยเคยกินอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นจังซี่นะว่าพอพอมาก็เห็นได้ถั่ว
ใบตะไคร้จักน้อยเขาคั่นหอมใบตะไคร้มันหน่อยอยู่นี่มัน
ไข่เอ้
นั่นดิปลูกไว้คือบ่เอาใส่เนี่ย ฮะ
มาบอกเด้อ
หยาค่า ข่อยเคยอยู่ดิใส่เดียวใบตะไคร้เข้าไป
เอาเอาย่ามาปิดคลิปแล้ว ตอนกินยังเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้ว
ครับเอาคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสบายสบายต๋อมแต๋มนะครับ ครับสวัสดีครับโอ้ย ฮ้อนแดดครับ